สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็มีสาระน่ารู้มาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็หาข้อมูลมาจากกรมอนามัยนะครับ พูดในเรื่องของผักและผลไม้ไทย มีวิตามินซีสูงนะครับ เพิ่มภูมิต้านทานไข้หวัดได้นะครับ มีอะไรบ้างลองไปฟังกันดูนะครับ ฝรั่งส้มมะเขือเทศ อุดมไปด้วยวิตามินซีสูง ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ผักคะน้า ผักบุ้ง เห็ดฟาง เห็ดหอม มีเบต้ากลูแคน ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง ฟักทอง มะละกอสุก มีเบต้าแคโรทีนสูง ช่วยต้านอนุมูลอิสระ เสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง เห็นไหมครับว่าผักเหล่านี้มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ โดยเฉพาะช่วงปลายฝนต้นหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เราควรจะหัน